สวัสดีครับ
เป็นไงมั่ง
ตั้งแต่เริ่มเรียนมาก็เริ่มวิวัฒนาการพัฒนาขึ้นมาเรื่อย
หมายถึงว่าเป็นยังไงบ้างคิดยังไงตัดสินใจซื้อเครื่องตรงนี้กับเราเพราะอะไร
ๆอ๋อในสิ่งที่การตัดสินใจคิดเพราะว่ามีความรู้ทางด้านรถยนต์
อ๋อ
นะซ่อมรถเป็นเคยเกี่ยวกับการรื้อพวกกุญแจเปลี่ยนกุญแจอะไรพวกนี้แต่ว่าไม่ชำนาญเรื่องทางด้านอีโมก็เลยจะมาเรียนรู้ในด้านอีโม
ที่อื่นขาย23,000รู้ไหม
ทราบที่อื่นขาย20,000กว่าบาทสองที่อื่นไม่ใช่23,000 32,000ก็มี
ใช่เลยก็มี
นะครับผมมันมีทั้งราคา32,000 23,000แล้วก็ไม่รับประกันด้วย
เออใช่ใช่โอ้นี่แสดงว่ารู้จริงเว้ย
ไม่มีการรับประกัน
ใช่ใช่รู้จริง
แต่ที่นี่โอ้โหราคาเพียง13,800พร้อมรับประกันด้วย
แล้ว ถูกต้องเรียบร้อยเลย
ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลย
เราเป็นช่างเราก็จะได้รู้ดี
ใช่ถูกต้อง
ผมมีคู่มือให้ด้วยเป็นอีบุ๊กนะฮะไม่หงไม่ห่วงอะไรทั้งสิ้น
ครับผม ดีตัวนี้คือมีเอกสารอะไรให้ดูครบทุกอย่างมีการรับประกันดูแลให้อย่างดีทุกอย่าง
ใช่เรียบร้อยครบ ตอนนั้นคิดนานกว่าจะซื้อ
ก็คิดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
คิดมาอาทิตย์หนึ่ง
ใช่ก็คือ
ได้เห็นจากไหนมาผมขายหรือไหมผมไม่ได้ขายใช่ไหม
ไม่ได้ขายครับคือไปเห็นข้อมูลจากทางอื่นๆแล้วก็ไปดูศึกษาเพราะว่าเราเป็นช่างอยู่แล้วก็มาทางเรียนรู้ทางด้านนี้โดยตรงแล้วก็ไปหาดูก็ว่าที่นี่อ่ะโอเคมีการดูแลบริการอย่างดีราคาถูก
ใช่
service อย่างดีมีการรับประกัน warranty ทุกอย่าง อีกสำคัญอยู่ใกล้บ้านนะครับผมครับผม
ถูกต้องใกล้มากพอดีแล้วเห็นคนอื่นๆเขาไปซื้อมา20,000 30,000นี่มีอะไรจะบอกเขาไหม
ก็จริงๆอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นเครื่องรุ่นเดียวกันสีเดียวกันคือมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยซอฟต์แวร์เราไม่รู้คือว่าเรารับประกันในส่วนของซอฟต์แวร์เราเป็นตัวใหม่อยู่แล้ว
อ่า อืม
นะครับผมในส่วนของนี้เลยอยากบอกว่าก่อนที่จะซื้อควรจะพิจารณาที่ที่เขา
บางคนใจร้อนแบบ
อ่า ใช่ใจร้อนเกินไป
ไม่ยอมตอบปุ๊บซื้อเลยเนี่ย
ใช่ครับว่าอยากได้อย่างเงี้ยแบบเอ้ยอยากได้ไม่คิดไม่หาแบบว่าเอ้ยเขามีการรับประกันไหมเขามีการอะไรนั่นหรือเปล่าแล้วก็
เออประมาณ รู้ไหมทำไมคนอื่นเขาขายแพง
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้สั่งเขามาเองเขาไปโป๊ของที่อื่นมาเขาก็เลยขายแพงแต่ผมใช่เลยไหนผมขายเองทำเข้าเองตัวจำหน่ายเองก็เลยขายถูก
อ๋อ ไม่ได้ตัวแทนจำหน่ายอ่า อ่าครับ ก็เลยได้มาราคาถูก
ถูกต้อง
รับพร้อมรับประกันด้วย
ดีมากเลยเดี๋ยวเราจะให้อีบุ๊กแล้วก็ไปฝึกซ้อมกันจริงๆก็ใช้ไม่ยากง่ายเดี๋ยวเราใช้เครื่องร้อนเป็นใช่ไหม
อ่าเป็นครับ
โอ้ถ้าเครื่องร้อนนี่อันนี้เป็นแค่ option หนึ่งในเครื่องร้อน
โอ้ง่ายเลยแค่นี้
ง่ายดีง่ายมากกว่าง่ายมากกว่า มีอะไรจะฝากถึงพี่ๆน้องๆที่สนใจไหมครับ
ก็ถ้าใครสนใจแล้วก็มีความเรียนรู้ทางด้านอีโมเนี่ยผมแนะนำตัวนี้นะครับผมถึงแม้ว่าจะได้ไม่ครบทุกรุ่นนะครับผมเอาปีใหม่ๆก็อาจจะไม่ได้แต่ถามว่าสำหรับรถยนต์ในเมืองไทยแล้วสำหรับเครื่องนี้คุ้มกับราคานี้13,800ที่
ข้างในมีของหรือของเปล่าเนี่ยแกะดูสิแกะดูสิแกะดูสิ
เดี๋ยวแกะให้ดูเลย
เดี๋ยวก็ถามว่าข้างในกล่องเปล่าหรือเปล่า สั่งมาทั้งหมด17เครื่องเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคนเข้ามาอีก2เครื่อง ระวังตกนะระวังตกนะ
ถ้าตกที่ช่วยเลยเนี่ย
พี่กลไม่ช่วยน้องเขาหน่อยเหรอครับพี่กลโอ้โห แกะ ของแท้นะครับของแท้นี่เป็นรับประกันด้วยนะโอเคนะ
นะของแท้มีใบรับประกัน
ใช่ถูกต้อง
ครบทุกอย่างอุปกรณ์ครบ
เรียบร้อย
ปลั๊กอุปกรณ์ครบนะครับ
ข้างในก็จะมีอะไรก็บ้านไป
ตัวนี้นะครับผมราคา 13800 นะครับมีที่เดียวที่ KEY WORLD
ขอบคุณมากครับ ยังไงไปทำมาหากินนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะ ทำมาหากินครับผม